สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับน้องโชคนะครับผม เขาได้ของเล่นมาใหม่นะครับ มีผู้ใจบุญนะครับ มาอันนี้ให้เขานะครับผม มาลองของใหม่เขานะครับผม ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้องนะ ดูท่าทางเขา เขาชักหมั่นไส้แล้วนะครับผม ชักหมั่นไส้ซะแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วนะครับผม เอาแล้ว เอาแล้วเขา ดูท่าทางเขาชักหมั่นไส้แล้ว ชักหมั่นไส้แล้ว ดูท่าทางเขา เอาแล้วครับ เขาดึงแล้วครับ เขาดึงแล้ว เขาดึงแล้ว เขาชอบดึงเชือกนะครับ เขาชอบดึงเชือกให้มันขาด เอาแล้ว เอาแล้ว เขาได้ของเล่นใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว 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 เขาเล่นแล้ว เขาเล่นแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เขาเล่นแล้ว เอา เขาชอบกัดเชือกนะ เขาเคยแก้เชือกอ่ะ เขาอยากแก้เชือก พ่อแม่พี่น้อง เขาอยากแก้เชือก เขาฉลาดนะ เขาอยากแก้เชือก เขาอยากให้มันหลุด เขาชอบแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาชอบแบบนี้ เขาได้ของเล่นใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เขาชอบกัดมากเลย ทำไมคนเขาเข้าใจจังเลยเนี่ยฮะ เอาแล้ว เธอกัดแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เธอกัดแล้ว เอาแล้ว เอาจริงแล้ว กัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ เอาจริงนะ เธอจะพังให้ได้ พ่อแม่พี่น้องนะ เธอจะแก้ให้ได้ ให้มันหลุดให้ได้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับผม เอาแล้ว รู้สึกว่าเริ่มอยากเล่นแล้วพ่อแม่พี่น้อง เริ่มอยากเล่นแล้ว เธออยากเล่นแล้ว อยากเล่นของใหม่แล้วนะครับ ของเล่นใหม่เนี่ยอยากเล่นแล้ว มีของเล่นใหม่มาอีกครับผม เธอเคยแกะนะครับ เธอเคยแกะเชือก เธอก็เลยอยากเล่นเชือกนะครับ ครับ เคยแก้เชือก น้องอยากแก้เชือก อยากเล่นเชือกนะครับ โอ้ แปลก อยากเล่นนะครับ เธออยากเล่นนะ จะบอกให้ <laughs> แปลก เธอชอบเหมือนกันนะพ่อแม่พี่น้องนะ เธอชอบเหมือนกันนะ เอาแล้ว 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 พ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว เล่นแล้ว ได้ของเล่นแล้ว เอาแล้ว กัดซะ เอาให้พรุนเลยพ่อแม่พี่น้องนะ เอาให้พรุนเลย เธอได้ของเล่นใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้ว เอาแล้ว กัดให้พรุนเลยพ่อแม่พี่น้องนะ กัดให้พรุนเลย ได้ของเล่นมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เอาแล้ว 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 เอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว ชอบด้วย ทำไมเธอถึงชอบแบบนี้ แปลกเหมือนกันนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ชอบแล้ว ชอบแล้ว เอา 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 คนหาของเล่นให้น้องก็รู้จักว่าเธอชอบด้วย ขอบคุณครับผู้ใจดีนะครับ ที่ส่งของเล่นมา บ่าวต๋อยยังไม่รู้เลยนะ เขาว่าเขาชอบของเล่นนี่นะ เดี๋ยวที่เหลือจะแบ่งไปให้อาหลงด้วยนะครับผม <laughs> ให้อาหลงเล่นด้วย <laughs> ดีใจนะครับผม ได้เล่นของเล่นใหม่ ดีใจนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง โอ้ บ่าวต๋อยก็ไม่รู้นะครับว่ามีของเล่นแบบนี้ด้วย เธอดึงนะครับ ดึงเพื่อจะแก้ เธอเคยแก้ได้แล้ว เธอจะชอบแก้นะครับ เธอจะชอบแก้ น้องโชคนี่ เธอจะชอบแก้เชือกนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะ เอาแล้ว เขาชอบแก้เชือกแล้วนะครับ เอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เขาเล่นแล้ว เขาเล่นแล้ว เอาแล้ว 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 เล่นแล้วพ่อแม่พี่น้อง กัดแล้ว กัดแล้ว เอาจริงด้วย เอาจริงด้วย กัดแล้ว เอา อยากเล่นแต่กับพ่อทีนี้ โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา อยากเล่นกับพ่อแล้ว เอาเล่นของเล่นดีกว่า เอา เล่นของเล่นดีกว่า เขาชอบนะครับ เขาชอบเล่น เอา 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 เขาได้ของเล่นใหม่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะแบ่งให้อาหลงด้วยนะครับผม ของเล่นมามีเยอะนะครับ ของเล่นเขามีเยอะ เอาแล้ว ฟัดลงไปทีนี้ เอา ฟัดลงไป เอาดิ ของเล่นใหม่เขาเป็นไงบ้าง กัดได้กัดไป ไม่เหมือนกัดพ่อ กัดพ่อนี่เจ็บมาก ฟันเขากำลังคมเลยพ่อแม่พี่น้องนะ เจ้าโชคนี่ ไม่รู้ว่าตัวเองโตแล้ว แล้ว เอาแล้ว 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 พ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว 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 เขาชอบด้วยเลย เขาชอบด้วยเลย เอา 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 โห เอา เอาดิ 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 เอา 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 เอาดิ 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 เอา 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 เขาจะแก้ให้ได้ แก้เชือกให้ได้ เขาหมั่นเขี้ยวแล้วพ่อแม่พี่น้อง เขาหมั่นเขี้ยวแล้ว เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ <coughs> เอาแล้วนะครับ เขามองหน้าพ่อแล้ว เขามองหน้าพ่อแล้ว เขาไปกินน้ำก่อน เขาเหนื่อย เขาไปกินน้ำก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้ว เอาแล้ว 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 โอ้โห ทำไมเขาแรงเหลือเกินพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอา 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 เขาชอบนะพ่อแม่พี่น้องนะ เขาชอบนะ เอา โอ้ ทำไมบ่าวต๋อยไม่รู้ว่าไอ้เจ้าน้องโชคมันชอบแบบนี้ เออ ไม่รู้นะนี่ เอา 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 เขาเอาจริงด้วย เออ ทั้งสองอันเลย เอาจริง เอา ดู ดู เอา เอา เอาแล้ว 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 เออ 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 ทำไมเขาชอบแบบนี้ด้วยพ่อแม่พี่น้อง ทำไมเขาชอบแบบนี้ เอาแล้ว เขาเอาจริงด้วยพ่อแม่พี่น้อง เอาจริงด้วย เออ เอาละ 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 เดี๋ยวจ้องไว้ก่อน จ้องไว้ก่อน จ้องไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน จ้องไว้ก่อน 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 เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว ก็สรุปแล้วเขาชอบนะครับ ชอบของเล่นแบบนี้นะครับ มี FC ที่น่ารักนะครับ ส่งมาให้ โอ้ ขอบคุณด้วยนะครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวบ่าวต๋อยไปทำธุระก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต๋อยด้วยนะครับผม บ่าวต๋อย กกอกนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามก็กดกระดิ่งติดตามทั้งหมดให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็เขียนคำว่าทั้งหมดนะ กดให้ด้วยเด้อ ถ้ายังไม่ได้ติดตามบ่าวต๋อยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ